สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox แถบชื่อว่า Blox Fruits นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกรหัสนี้นะครับ ก็ จะแจกเป็นวันนี้เลยนะฮะ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนเลยนะฮะทุกคน เนาะ เพราะว่า ผมไม่อยากจะเลือกคนอะ่ะ เพราะว่ามันจะดูแบบ เอาเปรียบคนอื่นเกินไปนะครับ เราเลย ใช้มาตรการนั่นก็คือ มาก่อนได้ก่อนนั่นเองนะฮะ โอเค เนาะ ก็รหัสนี้ก็จะมีไอเทมตามนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็เอาให้ดูแล้วนะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ รหัสนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะฮะ ก็เลยจะมาแจกนะฮะ โอเค ก็มีของตามนั้นนะครับ ส่วน game pass เนี่ยก็มี เรือสปีดโบ๊ทนะฮะ นี่เดี๋ยวผมซื้อให้ดู โอ้ย เฮ้ย เกือบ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  อันนี้ก็มันเป็นอัปเดตใหม่นะฮะเลยเปลี่ยนแปลง เห็นไหมมันเปลี่ยนนะฮะ ที่จริงมันจะเป็นเรือ500กับไอ้สปีดโบ๊ท1,000นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ ใครได้ก็มาได้ใต้คอมเมนต์เลยนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไอ้ผมจะไม่ได้ทิ้งลิงก์สิ ทิ้งชื่อกับรหัสเอาไว้นะฮะ ก็ คัดลอกแล้วก็ไปใส่ได้เลยนะฮะ ถ้าไม่ได้ไงก็ พิมพ์คอมเมนต์มากันได้นะฮะ ก็ใครมาก่อนก็ได้ก่อนฮะ ของทุกอย่างตันหมดนะฮะ ถ้าที่สังเกตก็ตันนะฮะ เผ่า V4 ก็ V4 นะฮะ เหมือนจะมีอยู่2เผ่ามั้ง นะฮะ หรือไม่ก็มากกว่านั้นนะฮะ ผมลืมไปละว่าทำเผ่าไหนมั่งนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ คลิปนี้ผมก็ไปก่อนละนะครับ มา เร็วๆกันด้วยละเผื่อคนที่อยากได้นะครับ ก็ทีนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย